การใช้งานพลังงานเฉลี่ยเล็กๆ น้อยๆเขาก็เป็น soft ให้นะคะตรง 6.6 นิ้วเราทำงานได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AION Bangkok Gangster Channel นะคะ วันนี้อยู่กับตาวที่ปรึกษาการขายนะคะ วันนี้สดๆ ใหม่ๆเลย จะพามาชมภายในนะคะของตัว AION V ตัวนี้ที่วิ่งได้ไกลนะคะถึง 602 กิโล หรือเรียกว่า 602 LUXURY นะคะ ตัวนี้เป็น AION V เนาะราคาเรารอเปิดตัวการว่าจะไม่เกิน 199,900 บาท วันนี้เดี๋ยวตาวพามาดูออปชั่นภายในเล็กๆ น้อยๆ กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างมา
ภายในของ AION V นะคะ จอกลางเรามีขนาดอยู่ที่ 14.6 นิ้ว interface เขาจะเหมือนกับตัว Hyptec HT นะคะ Snapdragon ตัวใหม่ ให้ความว่องไวในการ touch screen นะ ไม่ได้มีการหน่วงหรืออะไรเลยนะคะ กลางนะคะขนาด 8.8 นิ้วตัวนี้สามารถโชว์ต่างๆ ได้หลาย ๆ อย่างนะคะ มีเรดาร์มี Navigator นะคะ หรือ GPS ให้ความคมชัดด้วยนะสำหรับตัวนี้ มี media นะคะ และก็มี PSI รวมถึงการใช้งานพลังงานเฉลี่ยต่อกิโลวัตต์ว่า 100 กิโลเมตรเราใช้ไปกี่กิโลวัตต์นะคะ เกียร์อยู่ที่เดิมนะคะ มือขวานะคะ ตบลงเป็นเกียร์ D ตบขึ้นเป็นเกียร์ R ฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะปัดน้ำฝนด้วยนะ พวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ ฝั่งซ้ายปุ่มนี้ควบคุมเกี่ยวกับหน้าปัดเรือนไมล์ตรงกลางนะคะ ตัวนี้โทรรับสายโทรเข้าโทรออก อันนี้เพิ่มเสียงลดเสียงเนาะ ฝั่งนี้เป็นระบบสั่งงานด้วยเสียง ส่วนตัวนี้เป็นตัวกดปุ่มเชื่อมต่อเกี่ยวกับหน้าจอกลางนั่นเอง ภายในวัสดุของเราเป็น soft touch ทั้งคันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น soft ไหม ตรงนี้เป็น hard นิดหน่อยนะ แต่ตรงเนี้ยแค่ภายในของเขาเล็กๆ น้อยๆเขาก็เป็น soft ให้นะคะ ตรงนี้ โอเค มี wireless charger ไหมมี wireless charger ให้นะคะหนึ่งฝั่งแอร์อยู่ตรงกลางตรงนี้ ที่วางแก้วเราก็มีอยู่ให้ตรงนี้นะคะ ที่เก็บของจุของค่อนข้างเยอะเลย ambient light ก็เยอะ ambient light ก็ดีลำโพงมีทั้งหมด 9 ตัวเป็นของ Indigo ของ AION นะคะ ที่เปิดประตูนะคะที่เปิดประตูอยู่นี่เนาะขนาด 6.6 นิ้วเราทำงานได้ 3 รูปแบบ 3 รูปแบบนะ ก็คือ freezing อุณหภูมิเย็นทั่วไปเหมือนตู้เย็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตัวอุ่นร้อน 50 องศาเซลเซียสนะ ต่อมาจะเป็นเบาะนะคะ เบาะหนังของเราก็มีเบาะนวดให้คู่หน้านะคะ มีเบาะลมเย็นเบาะลมร้อนมีให้หมดเลยนะคะ
ยังไงกันบ้างกับน้ำจิ้มเล็กๆ น้อยๆ แค่คอนโซลหน้านะคะ แค่ด้านหน้าก็วันนี้มากระชับกระชับนิดนึงนะคะสำหรับตัว AION V 602 LUXURY เดี๋ยว detail เขามีอีกเยอะมากๆเลยสำหรับคันนี้คือไปอบรมมาเมื่อวานแล้วคือชอบมากสำหรับตัว 602 LUXURY นะคะ ตัวนี้วิ่งได้ไกลนะ 602 กิโลเมตร ขนาดแบตเตอรี่เขาอยู่ที่ 75.3 กิโลวัตต์อาวนะคะ ขนาดมอเตอร์อยู่ที่ 150 กิโลวัตต์หรือ 204 แรงม้านะคะสำหรับตัว AION V ตัวนี้นะคะ ก็เรียกน้ำจิ้มกันแค่นี้ไปก่อน ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถโทรหาตาวได้ที่ 0942639626 ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ในช่องของเรา AION Bangkok Gangster กันด้วยเพื่อให้กำลังใจนะคะ รวมถึงตาวและทีมงานของ AION Bangkok Gangster กันด้วย วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ไปก่อน วันหลังมี AION V เข้ามาอีกแน่นอน บ๊ายบาย